มาครับบรรยากาศริมน้ำปิงจังหวัดตาก บรรเลงระนาดเอกครับพี่น้องจ๋า แม่โดมอย่างกับธรรมศาสตร์เลยครับพี่น้องจ๋า แต่ประชาธิปไตยที่นี่คงจะซ้อยากหน่อย <laughs> พี่น้องจ๋า พี่น้อง นี่ครับโอ้โหอยากเห็นความเจริญก้าวหน้าแล้วให้ลูกให้หลานมาพัฒนาประเทศ มีจระเข้ขวางคลองก็ลำบากแท้ๆครับพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามเย็นครับพี่น้องจ๋าจังหวัดตากสุดยอดนี่ผมน้องอ่อนมาเล่นน้ำนี่ประจำนะครับไปโดดน้ำตุ้มตรงนี้นะโอ้โหตรงสาวที่เปิ้นยืนท่านนะอ๋อนี่น้อง อันนั้นก็เปิ้นลอยกระทงครับพี่น้องจ๋าเวลาประเพณีลอยกระทงเปิ้นก็จะมีเนี่ยกระทงสายครับพี่น้องจ๋าแต่เปิ้นกับแปลงไว้เงี้ยขวางไว้เงี้ยครับพี่น้องจ๋าฮะ นี่เฮ้ย เกิดเลยละอ่อนก็เลยแบบสามารถจะพัฒนาประเทศเพราะว่ามีงบประมาณมา จริงๆ ถ้าเกิดพัฒนาประเทศเนี่ยให้ประชาชนเปิ้นดูแลเนี่ยนะผมบอกได้เลยว่าความเจริญก้าวหน้าจะดีเหรอนี่ดีนักเป็น10 เท่า100 เท่า1,000 เท่าปุ่นนะ ขอบอกอ๋อโอ้ยสวยแต๊ะๆแน่งาม <laughs> บรรยากาศยามเย็น ที่ริมแม่น้ำปิงจังหวัดตาก สุดยอด